One, two, three, four.
รู้สึกว่าไม่เจอทุกคนนานมากเลยอะ ทุกคนนี่น่าจะเป็นแบบว่า ไม่กี่ครั้งที่แบบว่าหนูไม่ได้มาไลฟ์นานขนาดนี้ หนูเห็นคนบ่นคิดถึงหนูเยอะมากแบบว่า แล้วหนูก็ไปนั่งดูใช่ปะว่าหนูไลฟ์ล่าสุดตอนไหน มันคือ10 กว่าวันแล้ว โอ้ my god นานจัง <laughs> ไม่ได้ไลฟ์ตั้ง10 กว่าวันเนี่ย หน้ามาไม่เป็นเด็กดีเลย ฮัลโหลทุกคนคิดถึงหนูไหม หนูไม่ได้มาเจอทุกคนเลยนะ ไม่ได้แบบออกงานที่เจอทุกคนเลย หนูมีแต่ซ้อมซ้อมซ้อม แต่นี่ไงอีก2 อาทิตย์จะได้เจอกันแล้ว ที่โรดโชว์ที่เซ็นทรัลพระราม2นะคะทุกคน อย่าลืมไปเจอกันนะ ไม่เคยไปเซ็นทรัลพระราม2เลย ไกลปะ ไม่เคยไปเลยอะไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ ว่าชอบเธอ รอเรือช่วยกับพระราม2ค่ะ ก็รอดู สวัสดี สวัสดีจ้า ยอง เพิ่งเห็น มันเพิ่งขึ้นเลย อะไรอะอะไรวะ อาจจะเป็นเพราะแอปแกหรือเปล่า พรุ่งนี้ไปเซ็นทรัลเวิลด์ไหมไม่ได้ไปค่ะ พรุ่งนี้ไม่ว่าง ยังจำอยู่ไหม นอยฟละนอยอะไรก่อนคุณนะ <laughs> คือแกเขียนว่าอะไรก่อนหน้านี้ เจอล่าสุด stage ไง ก็แอบนานอยู่นะทุกคน นี่มันก็ปลายเดือนแล้วนะ stage แพทแบบกลางกลางเดือน หรือเปล่า ใช่ ชอบเธอ นอยอ่านแล้วโชว์มาไวไป ก็เพราะว่าเรากลัวทุกคนคิดถึงไง Setlist มาแล้วด้วยก็อะไรใหม่ๆก็มีอยู่ นี่ไงมีรุ่น6ไปด้วยนะคะทุกคนโรโชนี้ แล้วรูปชาแพทล่ะ คือทุกคนหนูขอสารภาพบาปตอนที่แพทโพสหนูหลับ <laughs> แล้วหนูลืมคือมันบอกหนูแล้วแหละว่าจะโพสวันนั้น5 โมงแต่หนูหลับ หนูก็เลยแบบตื่นมาก็คือโพสไปแล้ว1 ชั่วโมง ขอสารภาพบาปไปตรงนี้ ขอวันอาทิตย์เดือนนะวันเสาร์ไม่อยู่ก็เราดูค่ะ <laughs> คนสวยไม่เจอนานเลยใช่ไหมไม่เจอกันเลย I'm back คือไปไหนมาก่อน อยากถึงบ้านแล้วก็ขอให้ถึงไวๆ <laughs> สปอยโรดโชว์ อะไรใหม่ๆ ใช่ใช่ ใช่ มันเป็นไม่เคยสนใจ ทุกคนหนูมีคำถามว่างานจับมือจะใส่อะไร คือหนูมีตั้ง6 รอบมันหนูนึกไม่ออก มันต้อง6 รอบอะทุกคน เองฉันน้อยมาก เป็นรอในตรงพันคุดสู้ๆ คือเหงาอะไร คือวันนี้แกเหงาอะไรก่อน <laughs> อะไรใหม่ๆนี้รุ่น6เฮ้ยพวกหนูก็ใหม่อยู่ไม่ใหม่ <laughs> เอ้ยมันมีอะไรแบบหลายๆอย่างก็รอดู จริงทุกคนอันนี้เหมือนแชท สาธารณะมากตอนนี้ <laughs> มันเหงาไม่มีอะไรทำ อ่านหนังสือ you know เราต้องใช้ทุกนาทีให้มีค่านะคะน้องแพท เตรียมไปกี่ชุดคือหนูอะกำลังไม่ได้กำลังคิดแต่คิดว่าคือหนูถามทุกคนไปใน IG ใช่ไหมว่าใส่ชุดอะไรดีหลายคนก็บอกชุดนักบิดก็น่าจะเป็น1ชุดค่ะ แล้วก็ ชุดที่หนูคิดไว้มีอีก2อันแต่หนูไม่มั่นใจว่าจะเอาอันไหนก็คือชุด คอลคอนกับ นักเรียนเจนซีซึ่งทุกคนอยากได้อันไหนมากกว่าแต่คอลคอนเดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นในรถโชว์นะ นักเรียนเจนซี ก็ ไม่รู้จะได้ใส่เมื่อไหร่ แต่ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ทุกคน อยากเห็นแก๊งสยามออกรถโชว์ด้วยกันใช่ไหม มีคนมา ใช่ไหมใช่ไหม ทุกคนต้องไปขอพี่ป๊อป <laughs> แล้วก็ให้หนูอยากให้ทุกคนช่วยหนูคิดอีกกี่ชุด4ชุด <laughs> เยอะมากนี่ไงแพท คิดให้หน่อยคิดไม่ออกว่าจะใส่ชุดอะไร คือ มันเริ่มซ้ำแหละตอนนี้ ชุดนักเรียนฉันไม่เอาเบื่อ ไม่ชอบชุดนักเรียนแพท ชุดอะไรดีอะทุกคน นึกไม่ออกอะ ไปงานแรนดอมแดนไหมไม่ได้ไปค่ะ ใช่พรุ่งนี้หนูไม่ว่าง เอาชุดอะไรดีอะทุกคน นึกไม่ออกคือชุดที่หมอนพิเชอร์ได้มันได้แค่2ชุด ซึ่งนักปิดคือ1อะไรดีอะ คือแพทแกเหงาอะไรของแกฉันงงมาก จริงแพทเหงามากทุกคน ชุดอะไรดีอะ ชุดคิตตี้คือทุกคนดูไหมว่าพี่สตาฟแอดมินบูของเราก็เรียกหนูว่าคิตตี้ พี่สตาฟหลายๆคนเริ่มเรียกหนูว่าคิตตี้แหละแบบว่า วันนั้นเมื่อวานคุยกันเล่นๆว่า เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นแบบซับไตเติลที่ขึ้นเป็นชื่อ Micha BNK48 แทน แต่แบบหนูหาชุดคิตตี้ไม่ได้ทุกคนหนูหาแล้วนะแต่หนูไม่รู้ว่าหนูต้องหายังไงอะคือมันไม่มีอะ หนูก็เลยไม่รู้ว่าหนูควรใส่ชุดอะไรอะ <laughs> ไลฟ์นี้เราจะมาสรุปชุดจับมือเพราะหนูนึกไม่ออกแล้ว คนอยากได้ชุดอะไรไหม ชุดคิตตี้คือมันต้องเป็นชุดยังไงทุกคนแบบว่า คือหนูอะไปเปิดดูใน TikTok คนก็แค่จะ feel เหมือน cover เป็นคิตตี้คือใส่เอี้ยม ซึ่งหนูเคยใส่เอี้ยมไปแล้ว แล้วหนูไม่มีเอี้ยมกระโปรง หนูมีแต่เอี้ยมกางเกง วันนี้ขอชุดเหรอ ก็จะพยายามเคาะวันนี้ค่ะ เพราะว่า จะได้สรุปให้ทุกคนแบบ official อะไรอย่างนี้ มาสคอตคิตตี้ คือมันไม่มีไงทุกคน ชุดเดรสหวานๆได้ หวานๆได้ คือหนูก็เห็นหลายคนขอ ชิล ก็คือ สรุปทุกคนชุด official อีกชุดหนึ่งทุกคนจะเอาอะไร ระหว่าง เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ระหว่าง Color Con กับนักเรียน โชโจ นักเรียนไหม ทุกคนน่าจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะ อย่าลืมโรยน้ำตาลด้วย หนูว่าจะเอาแบบน้ำผึ้งมาโรยแล้วค่อยชุบน้ำตาลอะไรอย่างงี้ <laughs> จะได้หวานๆ น้ำตาลขึ้นแน่ นักเรียนนะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็น Color Con ก่อนด้วยซ้ำทุกคนเห็น Color Con ก่อน งานจับมือด้วยซ้ำ โอเค แล้วก็ชุดหวานหนึ่งชุด เดี๋ยวค่อยไปหา คิตตี้เหรอ คิตตี้แต่งไง ไม่รู้แต่งไปก่อน คิตตี้ก็ได้ ชุดอะไรชุดเท่ๆเหรอ ชุบแป้งทอด ชุดไหนก็ได้ค่ะ ผมได้แค่ฝาก one shot ขอเยอะๆ มา one shot เยอะๆ ตัวมาไม่ได้ก็ต้องส่งคนมาหาเยอะๆ โรดโชว์ก็ไม่มาก็ต้องส่งคนมาหาอีก เข้าใจไหมคะ อะไรอะ Now I'm in front of your house นะ โอเคเลยเพื่อน <laughs> อะไรอีกอะทุกคนเราขาดอีก2ชุด ขาดอีก2ชุด อะไรดี คือคนรอฉันรัก เดี๋ยวส่งไปหาน้องเถอะเอ้ยน้องมีสิครับ แปลกแปลกเริ่มแปลกแปลกละ เอาของฝากจากเชียงใหม่ไหม เอาของกิน อยากไปกินขนมที่เชียงใหม่ ต้องส่งมาหาหนูเยอะใครไม่มาต้องส่งคนมาหาแทน โดนลงโทษคูณ2อะไรอีกดีอ่ะมีชุดได้แล้วนะตอนนี้นะคะทุกคนชุดแรกคือนักบิด ชุดที่2คือนักเรียนเจน4ชุดที่3ชุดหวานๆคิตตี้ เลข2ได้ของขวัญจาก Official ยังไม่ได้เลยค่ะ วันเสาร์ติดภารกิจที่เชียงใหม่อ๋องานไอ้นี่ปะธนาปตะ มันเรียกว่าธนาปตะใช่ไหมนะ เออแต่มันเปิดตัวซิงใหม่ด้วยนี่ จะบอกว่าแอบเห็นแล้ว <laughs> ไม่บอกหรอกเดี๋ยวโดน ชุดไหนรอบพิเศษยังไม่ได้ขอรอบเลยค่ะเอาแค่ชุดก่อน ใช่ มีชุดไหนที่แบบใส่แว่นได้ไหมคือก็ได้ถ้าอยากได้ชุดแว่นอีกก็ได้ก็เปลี่ยนแนว แต่ว่าทุกคนอยากได้ไหมก็คืออีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เพลงงั้นเข้าสตรีมมิ่งเมื่อไหร่นะน่าจะรอ MV ออกหรือเปล่าคะไม่มั่นใจเหมือนกัน ชุดไหนก็ไปหาเก่งมาก เก่งมาก เดรสขอสีขาวได้มุ้ย จะพยายามหานะแต่มันจะไปซ้ำกับชุดเก่าๆไหมที่หนูเคยใส่ หนูชอบใส่แบบเดรสสีขาวมากกับ crop สีขาว ถ้าทุกคนเห็นในโพสต์ต่างๆของหนู จะไปลองหาให้นะ Hot Nerd แต่เอาจริงฝากไปได้ทุกรอบยกเว้นรอบพิเศษ งั้นก็ต้องฝากมาทุกรอบ เย้ ชอบชุดที่ถ่ายกับแพท มันก็ยอมได้ แต่หนูแค่รู้สึกว่ามันอาจจะซ้ำกับอันเก่าหรือเปล่า แบบว่าชุดที่เคยใส่ไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าทุกคนอยากได้ก็ทำให้ได้ แบบว่าก็ใส่ให้ได้ แต่ว่าแค่กลัวมันจะไปซ้ำรอยกับชุดเดิมแล้วทุกคนจะเบื่อ เพราะมันเป็นสไตล์เดิมๆที่หนูใส่ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากได้หนูก็แต่งให้ได้อยู่แล้ว MV ต้องดีแน่ๆ แน่นอน สาวนักบิดทั้งที คิดถึงไม่ได้เจอมิชานาเลย ก็ต้องมาเจอแล้วไหม ชุดอะไรดีอะทุกคน นึกไม่ออกแล้ว ขอเปิด Pinterest แป๊บนึง มันคือการหา reference คือหนูชอบหา เล็บ ชอบหาเล็บใน Pinterest มาก ถ้าเป็นน้องมีชุดไหนก็ไม่เบื่อครับ มาหากันหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า <laughs> เอาดีหนูหายไปนานมาก จริง ไม่ปฏิเสธ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีซ้อมเยอะมาก บวกงานเยอะอยู่ ชุดอะไรดีทุกคน หนูกำลังหาให้อยู่แป๊บนึงนะ ฉันยิ่งกว่าใคร ใส่อะไรดีอะทุกคนมันยากจัง การหาชุดนี่มันยากเหลือเกิน ยากแค่ไหน เหนื่อยมามากสักเท่าไร ไม่เป็นไร ถ้าว่างจะไปให้ได้นะติดงาน เฮ้ย ติดงานจริงเหรอ ไม่ได้สิ เจอกันที่ RS ก่อนนะคะ ได้เลย ได้เลย คือเดี๋ยวนี้ทุกคน Pinterest หนูมันมีแต่รูปแบบเนี้ย มันมีแต่อะไรอย่างเงี้ย เอ้ยโฆษณา มันมีแต่อะไรอย่างเงี้ย มันมีแต่แบบว่าสไตล์เดิมอะขอไปหาจับมือธนาได้เลยค่ะ แต่ไอจะให้ฝากไปกี่ใบ ให้ มางานจับมืออันเดียวก็ได้นะ งานจับมือมันมีแบบวันชง one shot มันน่าจะเลิศ เพราะว่าแบบพี่เป็น long distance ไง ถ้าสมมติ มา ฝากมาต่อรถโชว์มันจะไม่ได้อะไรกลับไป พี่ get ไหม แต่ถ้าสมมติงานจับมือพี่ก็จะได้คลิปกลับไปเป็นอย่างต่ำ <laughs> ไม่เป็นมากที่สุดแล้ว เพราะว่าเป็นอย่างเดียวที่จะเอาออกไปได้จากเลน ชุดอะไรก็ได้เอาแว่นมาด้วยนะฮะ รอถ่าย one shot นะครับ ได้เลย หาชุดก่อนประเด็น <laughs> ทุกคนอยากได้เท่หรือหวาน เอางี้ อุ๊ย อันนี้น่ารักจัง รู้บท one shot ยังไม่รู้ค่ะ อยากไปจับมือรอคนชวน มาเร็ว มาหาหนู มาหาหนูคนเดียว เสื้อยีนเหรอ อุ๊ย เท่อะ ทุกคนดู ชอบอะไรอย่างงี้มาก คือมันถูกต้องอะ มันน่ารักนะ แต่หนูไม่มีชุดแบบนี้ <laughs> พูดไปงั้น พูดไปงั้นเพราะว่าสุดท้ายหนูก็ไม่มีชุดแบบนี้อยู่ดี เนี่ยอยากแต่งอย่างเงี้ย แต่หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนแต่งแบบนี้แล้วมันจะดูแบบ คือเขาอาจจะแต่งแบบสวยใช่ป่ะทุกคน แต่แบบหนูแต่งมันไม่สวยแบบเขาอะ นั่นแหละ เฮ้ย เครียด ไว้หนูหาได้อีก2ชุดแล้วหนูค่อยมาบอกทุกคนดีกว่า นางอายุบ้านแล้ว ยินดีด้วย congratulations congrats น้องเครียด <laughs> คือมันไม่ได้เครียดขนาดนั้นทุกคน มันไม่ใช่ feel เครียดแต่เป็น feel แบบคิดไม่ออกเฉยๆว่าอยู่มันมี คือไม่ได้เมิน คืออ่านแล้วไงเมื่อกี้คุณนะ ทุกคนแล้วพรุ่งนี้หนูไปช่วยเพื่อนซ้อมรับน้อง คือหนูเสียดายมากว่าเมื่อวานหนูไม่ได้ไปรับน้องเอกของเอกหนู คือเพื่อนเขาเตรียมกิจกรรมโคตรดี แต่ว่าหนูไม่ว่าง ก็เลยอด น้อยมาก ทุกคนแต่ว่าจะบอกว่าหนูใกล้จะไปแล้วนะ เดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์ใหม่วันอื่นที่หนูสวยกว่านี้แต่งหน้าดีกว่านี้ เพราะวันนี้ไม่แต่งหน้า รุ่นพี่มิชาน้องหรอ เป็นพี่วักหรือเปล่า ไม่เป็นค่ะ หนูอยู่แผนกอาร์ต ใช่แล้ว เพราะว่าหนูขี้เกียจไปซ้อม หนูก็เลยชอบนั่งทำงานอาร์ตเฉยๆ นั่งอยู่คนเดียว นั่งวาดวาดแล้วก็ตัดตัด เลิศๆหนูมาอีกทีน่าจะแบบว่า วันเสาร์ไม่ก็อาทิตย์นะทุกคน แป๊บนึงแป๊บนึงจะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว Wait a second ยังไม่หายคิดตี้เลย แปลกๆ คิดถึงสีไม่ว่า วายูเมินมีเหมือนกัน ไม่ได้เมิน <laughs> ไม่ได้เมินใครทั้งนั้น ไม่ใช่มีอันนี้พี่ชาย ทุกคนหนูจะไปแล้วจริงๆนะ แล้วเดี๋ยวหนูจะมาสรุปชุดให้ภายในเสาร์อาทิตย์นี้แหละ ไว้เจอกันนะทุกคน เดี๋ยวหนูจะมาโพสต์ ให้หายคิดถึงบ่อยๆนะ บายบาย